เอ๊ะยังไงมาริโอยูรอฟสกี้เมืองทองไม่ควรได้จุดโทษ ควันหลงหลังเกมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเปิดรังทันเดอร์โดมสเตเดียมพลิกเสมอฉลามชลชลบุรีเอฟซีไป สามสาม ทั้งๆที่โดนนำไปก่อนถึง ศูนย์สาม โดยเมืองทองมาได้จุดโทษในนาที แปดสิบสี่ จากเหตุการณ์ผู้ตัดสินเช็คให้จุดโทษจังหวะกรวิทย์ทสากองหน้าดาวรุ่งของไทยถูก จูเนียร์เอลสตอลทำฟาวล์แล้วเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนรับหน้าที่ยิงเข้าไป แต่หลังเกมมาริโอยูรอฟสกี้กุนซือใหญ่แห่งทัพกิเลนผยองกลับมองว่าจังหวะดังกล่าวไม่ควรเป็นจุดโทษและยังรู้สึกงงกับ มาตรฐานผู้ตัดสินของไทยด้วยผมต้องการจะพูดไม่ใช่แค่ในนามของทีมเมืองทองเท่านั้นแต่ในนามทีมทั้งหมดในไทยลีกในเรื่องกรรมการและที่มีการตัดสินใจที่ขัดใจตลอดเวลา ผมเข้าใจนะว่าบอลไทยกำลังพัฒนาแต่การที่เข้ามาแล้วทำให้มีผลต่อการตัดสินใจหลายอย่างซึ่งสองเกมที่ผ่านมาของทีมเรา มีการตัดสินทั้งถูกใจและขัดใจบ้างผมยังติดใจเรื่องนี้ ผมอยากเสนอทางสมาคมควรจะมีการจัดอบรมอย่างเช่นเรียกทุกสโมสรมาแล้วระบุว่าจังหวะแบบนี้มันแฮนด์บอลหรือไม่แฮนด์บอล เกมที่ผ่านมาเราโดนยิงบอลอัดที่มือโดยที่มืออยู่ที่ลำตัวมันเป็นจุดโทษแต่วันนี้ในครึ่งแรกทางชลบุรีแขนมาแล้วปัดบอลมันไม่เป็นจุดโทษ และทีมที่เราได้จุดโทษวันนี้ผมมองว่าไม่น่าได้จุดโทษผมเลยมองว่าการตัดสินมันแปลกๆการที่มีทำให้เสน่ห์ของฟุตบอลหายไปเพราะทุกครั้งที่มีการฟาวล์ก็จะมีการดูซึ่งถ้าสมาคมเรียกทุกคนมาแล้วบอกว่าอันนี้แฮนด์บอลอันนี้ไม่แฮนด์บอลอันนี้ล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าทุกอย่างก็เคลียร์ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดมีคิวบุกเยือนถิ่น บี จี ปทุมยูไนเต็ดวันที่ สิบเก้า กันยายน